สวัสดีครับมื้อนี้เป็นเสาร์วันที่สี่ ตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เอามื้อนี้นะครับผมพาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มื้อนี้เป็นวันพุธนะครับตอนเสาร์วันพุธนะครับตลาดนี้เอามื้อนี้ฝนบ่ตกแดดจ้าขนาดครับเอางัวเข้าหลายอยู่ครับมื้อนี้เด้อเอาอาจสิ อ่าได้จัก อ่าจักคลิปนึงเลยครับเอา เดี๋ยว สิพาพี่น้องเบิ่ง ไปเรื่อยนะครับเด้อ อ้าวฝนตกโดนแล้วบ่ได้มาห้องยายปอกบ่นี่ อืม
สามหมื่นกว่า
โอ้ห้องนี่บ่ ตัวเดียวนี่บ่ครับ ตัวนั้นก็แมน
ต้มหนึ่งกับเมียน
อืมตัวนี้เท่าไหร่กันนี่
ตัวนี้เปิดไปสามสอง
เพิ่นได้ลูกมาจักตัวมาสองตัวแม่นี่เนาะ ได้ลูกมาสองตัวเอา อ่างทองใหญ่นี่บ่ <laughs> เอางัวแนวนี้งัวกระดูกหมูบ่เตี้ยๆนะเท่าไหร่ล่ะสูงคนสูงเท่าไหร่
สี่ร้อยสามสิบบวก
ร้อยสามสิบบวกอ่างทองใหญ่ดีเนาะแม่ลูกสองนะครับได้ลูกมาสองตัวแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ
บ่มีครับ
ไม่มีเลยนะครับเป็นตะเลี่ยงด้วยครับเด้อเชื่องเชื่องดีๆนี่ครับผมขอใกล้กับบ่เป็นอย่างเด้อเอาสามหมื่นสองครับเล็บดี เอาบ่มีตำหนิอ่างทองมันใหญ่ๆนี่ละอืมเอาสูงร้อยสามสิบหางลาม นี่เบิ้งกล้องนะครับเด้อถือไปเชี่ยงเอาเป็นตะเลี่ยงเนี่ย <laughs> เป็นตะเลี่ยงเป็นตะเลี่ยงเอาสามหมื่นสองต่อรองได้เนาะ ว่าไว้ซื้อๆนะครับอยากได้สามหมื่นสอง กันให้ก็เอาเลย
ครับ
บ่ว่าหยัง <laughs> เอากันพี่น้องว่าแพงก็ต่อลง อืมเอาสามหมื่นสองนะครับแม่เด้อเอาแม่ลูกสองนะครับ เอาสมบูรณ์ดีเอาต่อไปตัวใดก่อนครับ นี่บ่
ต้นตัวนี้
อืม โอ้นี่บ่ อันนี้ก็ลูกหนึ่งบ่
ครับลูกตัวนึงครับ
โอ้ตัวหนึ่งเนาะนี่เนาะ โอ้โค้งสร้างเป็นไงเนาะยาวเด้นี่แม่นี่เนาะเปิดเท่าไหร่แล้วครับนี่
เปิดไว้สามเจ็ดห้าครับ
สามหมื่นเจ็ดห้าร้อย
ครับ
ใหญ่แหวงสามหมื่นเจ็ดห้าร้อย
แปดหมื่นละ
อืม
ขายสามสิบเจ็ด
เหลือเหลือครึ่งหนึ่ง
ครับ
เหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เพอเพอสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามหมื่น
เจ็ดสิบห้า
สามเจ็ดห้าร้อยสูงเท่าไหร่ครับยาวๆนี่
สูงร้อยสี่สิบห้าบวก
ร้อยสี่สิบห้าบือเรื่องใจได้เนาะ
ครับ
หางยาวหางนั่นดี
ประกันตำนี้
อืมฝ้อยหางสวยเด้อแข้งขาบ่มีแต่มีเลย
บ่มีเลยครับ
แม่ลูกเดียวเลยครับเด้ออ้าวนี่หัวโล้นๆนี่ละ อ้าวกระป๋อมแล้วหรอบ่ อืมได้
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ห้าสิบกิโลส่งฟรี
ห้าสิบกิโลส่งฟรีอีก ถึงแล้วยังไปส่งให้อยู่
ครับ
โอ้ยมาคือดีแท้เนาะ
โลก็สิเรียนให้อีก
อืม อืม
เรียนให้อีกห้ากิโลว่าเป็นห้าสิบห้า
มาไปถือจะเหลือสี่สิบเปอร์เซ็นต์งวดจาก ราคาสูงสูงเอาสามหมื่นเจ็ดห้าร้อยแข้งขาไว้ตัวนี้เด้อ เอาเลยครับนิ่งดีนิ่งดี นี่ละเอาอ่างทองเพิ่นยาวๆเด้อทั้งใต้เบิ่งเอา นะครับชึบนี่ ติดแสงแดดสวยๆนี่เขี้ยวเอื้องซื่อๆอยู่นี่ อืม เอาท่าไก่ๆเบิ่งเรียกเราบ่ได้นี่ แต่จะคลิปคลิปเดียว ควายเด้
ไม่ได้ได้เครื่องคลิป
<laughs> เอานะครับนี่ย่านี่แหละสามหมื่นเจ็ดห้าร้อยของพ่อใหญ่แหวงเด้อแม่ลูกเดียวแม่ลูกเดียว
ปล่อยคลิปยโสไป
เอาแม่นี่สามหมื่นเจ็ดห้าร้อยเนาะนี่เนาะ เอาเบอร์โทรครับบาทนี่
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
ห้าสามหนึ่ง
ห้าสามหนึ่ง
สี่ศูนย์เจ็ดสาม
สี่ศูนย์เจ็ดสามอืมเอาโทรมาบันนี้เด้อนะครับ นี่ หอยท็อป ลูกไส้ยายแหวงกันเนาะอืมเอาโทรมาเลยของยายแหวงอะไรครับขอบคุณหลายเด้อ ขอบคุณหลายครับ เนี่ยเออโอ้ยยายกาใช่หรอ แม่ลูกว่าแม่นบ่
แม่น
อืมแม่นบ่อันนี้บ่ลูกเพิ่นน่ะ
ไหน
นี่ไหมลูกผู้ใดนี่
ลูกคนนั้น
โอ้ตัวนั้นของไผน่ะ
ลูกผมน่ะ
บ่แม่นอยู่บ่
แม่น
เอาตัวนี้ก็ก็ได้มาคือสวยแต่เนี่ยง่ายๆนี่เบิ่ง เท่าไหร่ล่ะครับ
สามเจ็ด
สามเจ็ด มื้อนี้มาผู้เดียวคือเก่าหรือต่อกันอยู่บ่ได้ห้อยเอกจะเอาบ่นี่
บ่ครับตัวเพิ่นบ่นั่นบ่ขายไปรวด
มาผู้เดียวคือเก่ามื้อนี้
มาผู้เดียวก็
ยายจันเป็นไงก็ได้
ปวดขามาบ่ได้
เอาบ่ เท่าใดครับนี่
สามเจ็ด
โครงสร้างคือไงเนี่ยห้อยเอก โครงสร้างดีวะ
ผมสั่งดีของพ่อยีกาหรอกครับ
เอาบ่ครับสามหมื่นเจ็ดในกาเนาะ
แม่น
โอ้แต่ก่อนกับบ่ได้แล้วซ้ำนี่ติ จะในลงเรือห้าสิบเปอร์เซ็นต์บ่ อืม
สบายเลย
<laughs> สามหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด
เอาบ่มันฮอดสามบ่เลย
บ่เลี้ยว
เอา สองหมื่นเจ็ด
เออ
อืมเอาสองเจ็ดสูงเท่าไรละบาทนี่
ร้อยสามสิบบวกอยู่ดอกสี่สิบรู้
ร้อยสามสิบบวกลำตัวยาวดีเนื้อหนังเพิ่นดีเนาะจักปีนี่หัวนี่
อืม ปีกว่าสองปีดีละย่างเรานี่
อืมประมาณกี่ส้นเข่าสองนี่แหละเนาะอืม
มันแขวบอลลนไหม
แข้งขาไว้ตรงนี้เลย
บ่มีหยังจังแนว
ขาทุกก็ทำไว้บือเรื่องได้ดี
ได้ดีเบิด
ราคานี่ถูกเลย
ถูกเลย
สองเจ็ดสองเจ็ดอืมนะครับนี่เด้อ เอาผมมีตำหนิเด้อผมมีตำหนิของยายกานี่เอาไปส่งให้สองเจ็ดสองเจ็ดอืมเอาถูกถูกสองหมื่นเจ็ด เอาแม่สาวเด้อประมาณปีกว่าๆที่เข่าสองปีนะครับตำหนิบ่มีเด้อของพ่อยายกาเอา อืมสองหมื่นเจ็ดยังต่อรองได้ร้อยกิโลไปส่งให้ได้นี่เด้อ เอานอกจากไก่ร้อยกิโลก็ไปที่เก่า
ไปเขาจะว่าบ่อี
แต่ว่าคุยกันอีก <laughs> อืม
ขอราคาน้ำมันเนี่ย นะ ไป
ใส่ละบาทนี่
ไปวัดโคราช
ใส่ละบาทนี่ ตัวนี้ก็แม่นบ่นี่
เนี่ยลูก
ไทยนี่เมื่อไทยนี่
สองหมื่นหาใช่ไหมเจ้
อืมสองหมื่นห้าบ่เนี่ยกา
แม่น
ลูกผู้บ่
ลูกแม่
เอาลูกตัวเมียลูกแรกลูกสองเพิ่นละนี่ ลูกแรก
ลูกสองเลย
ลูกสอง ฮะ
ตัวก้อนจบไปไปซื้อมาตัวที่
ลูกสองเนาะลูกสองตัวเมียนะครับเป็นลูกสองเอางวดไทยสูงประมาณจักเท่าไหร่สองหมื่นห้านะ
สองหมื่นห้า
เอาถูกแค่นี้เอาพี่น้องได้งวดไทยไปเรียกได้นี่ เชื่องดีครับหันมาเบิ่งกล้องแล้วสูงประมาณจักร้อยเศร้าบ่มีตำหนิอย่างเด้อ เอานี่ลูกคนเป็นลูกเมียได้ครับเด้อสองหมื่นห้าเนาะ
แม่น
อืมเอานี่ลูกเมียถูกถูกอืม เอาบัดนี้สุดท้ายบัดนี้
นั่น
นางเอกเท่าไรแล้วบัดนี้
ห้า
ฮะ
สามห้า
สามหาเนาะนี่
แต่ว่ามันเป็นแม่ม่านเด้
อืมได้ลูกมาจากตัว ได้ลูกมาแล้วสอง เลย ไม่มีจังแนวแข้งขาดี นะครับแม่ลูกสองเอา อืม นี่สีแดงนะนะ เอาสามหมื่นห้าบ่ ยังต่อรองได้ ร้อยโลส่งฟรีเพิ่นสูงเท่าไหร่เฮียกา
ไปสามสิบบวก
ร้อยสามสิบบวกเนาะ ร้อยสามสิบบวกได้แม่ไหนได้ครับได้ลูกมาสองตัวนะครับเด้อเอาสามหมื่นห้าต่อรองได้ของยายกา เอาร้อยโลไปส่งให้เนาะ
ตรงที่
อืมส่งฟรีร้อยโลแต่ว่าเกินร้อยโลก็จังคุยกันแต่ว่าไปส่งคือเก่า
ตรงนี้ออก
อยู่ไสก็ไป
ไป
ไปหมดนะครับ โคหลอกโคราชสกลโอ้ไปหมดแล้วเอาในประเทศไทยนี่ยายกาไปหมด
ที่นั่นตกโคราชได้อีกไกล
อืมเพราะว่ามีรถยายกามีรถไปส่งเด้อ <laughs> เอา เอาเบอร์โทรครับบัดนี้
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าหนึ่งแปด
ห้าหนึ่งแปด
เก้าเก้าห้าเจ็ด
เก้าเก้าห้าเจ็ดอืมเอา เบอร์โทรเบอร์นี้แหละเอานี่นี่นี่ยายกานี่เอาคนเก่าคนเดิม
ครับ
อืมยายกาบ้านคำพังหนามนะครับเด้อ
แมน
เอาลอยโลไปส่งให้นอกนั้นก็ไปอยู่
ต้องให้ ไป
อืม เอาขอบคุณหลายนะครับเด้อ
ครับครับครับ
อันนี้ห้องผู้ใดกินยาพวดพวดอยู่นี่
ได้ราคาแม่ลูกเลย ผู้หายแม่มันราคาสี่หัวมันจัดสี่ห้าร้อย
ยายแหวง กิน
แม่มันลูกหัวมันจะไง
กินยาพวดพวดของผู้ใดยายแหวง
ครับของผมตัวเจ้าบาท
เอา บาทนี้ถือเลย
คือท่านเป็นตะเลี้ยงลูกแม่ครับ
อืมลูกแม่
ตัวเมียลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียลูกสองเพิ่นบ่
ไหนละลูกได้สองตัวครับนี่แหละตัวที่สอง
โอ้นี่ตัวที่สองตัวที่สองยืนเฮืองแม่อยู่นี่เนาะ
อ่าแม่แม่สงสัยที่ท้องว่างอยู่
อืมเอา สีแดงแดงลูกเพิ่นนี่เนาะตัวเมียเนาะจักเดือนวะนี่จักเดือนนี่
ครับครับลูกแดงครับ ครับ เมื่อสองเหรียญกลัว
อืมสองเดือนกลัวลูกตัวที่สองสูงประมาณเท่าไหร่แม่เพิ่น
สูงร้อยสามสิบบวกนี่แหละครับ
ร้อยสามสิบเด้อครับเอาลำตัวเอานี่ครับเอาให้ลูกดีเด้อสีแดงเอากินยากระเจ้งตัวนี่ปวดปวดอยู่
เปิดราคาไว้ลูกตัวเมีย
อืมแข้งขาไว้อย่างนี้เนาะเปิดเท่าไหร่ล่ะครับ
ครับรับประกันตำหนิกัน
เปิดเท่าไหร่ล่ะ
ราคาเบาๆสองหมื่นเก้าพันห้าร้อย
อืมสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยแม่ลูกแม่ลูก
ครับลูกเมียครับ
หาใส่บ่ได้อีกแล้ว
ครับ
ถือเลขของยายแหวง
ครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยยังต่อได้ได้นี่
ครับ
อืม
อ่าตรงไห่ฟรีห้าสิบกิโลครับ
กินยาเก่งแข้งขาไว้จันมีเด้อสองหมื่นเก้าครับแม่ลูกนะครับ
ครับ
โคมนั่นกับแม่นบ่ครับ โคมนี่เท่าไหร่นี่
พวกนี้ผมเปิดไว้สามสิบหก
สามสิบหก
ครับ
ลูกเมียคือกัน
ลูกตัวเมียครับ
อืมลูกเมียคือกันเนาะอืมเป็นลูกแรกเพิ่นบ่นี่
สามหมื่นหกพัน ครับลูกแรกครับตัวนี้
โอ้ลูกแรกสามหมื่นหกเนาะลูกสีแดงๆนะครับแม่ก็ โอ้แม่ก็
แม่อยากหัวโล้นตัว
อืมจากหัวโล้นอืมว่าสิว่าอยู่ว่าสิว่าอยู่
ครับ หัวหัวโล้นหัวโล้น
แม่จากหัวโล้น เพิ่นสูงเท่าไหร่ล่ะครับแม่เพิ่นนี่
ร้อยสามสิบห้าบวกครับ
ร้อยสามสิบห้าแข้งขาเพิ่นดีเนาะ
ครับรับประกันตำหนิครับ
ถกถอนบ่ได้เด้อ
ครับ
เพิ่นกินหญ้าบ่นี่คือกินหญ้าเก่งเนี่ย
กินหญ้าครับ
กินหญ้าหรือกินหินเด้อ
หัวเพิ่นหิว
<laughs> อ่านะครับอืมเอาเอา
หัวหิวหิวหัวบ้านๆครับบ่ได้ปรุงได้แต่ง
งัวบ้านๆเลย
ครับเอาไปเลี้ยงง่ายๆเอาเลยครับ
งัวบ้านๆเลย อืม เดี๋ยวเด้อผม
ครับ
นี่นี่
เอาเบิ่ง
ลูกคนเด้อนี่ลูกคนแดงๆนี่แหละเอา
ลูกตัวดีครับ
สามหมื่นเท่าไหร่ก่อนเนี่ยกัน
สามหมื่นหกพันห้าร้อย
สามหมื่นหกพันห้าร้อยเอาลูกเมียเด้อเอา
รับประกันตำหนิครับ
ประกันตำหนิให้อืมเอา ออกให้ลูกดี
ยืนไปดีๆลูกอย่าเพิ่นกินหญ้ายืนเบิ่งกล้องงามๆ
เอา เพิ่นหิวกินเลย
เอา
<laughs> กินธรรมชาติสวยๆเลยนี่เอา
แดงลูกแดง
เอาหมดแล้วบัดนี้เนาะ
อันตัวนี้เอาอาจารย์ลงไป
เอาเราได้ครับ
เอาแล้วเนาะ
สองเอาเบอร์แล้วเนี่ย เอาอันอัน
นั่นก็ลงแล้วเนาะ
ครับ เมื่อแล้วบัดนี้ของยายแหวง ถูกเลย อันนั้นสองหมื่นสองหมื่นเก้าเนาะแม่ลูกตัวนั้นอันนี้โคมนี่เท่าไหร่ก่อนนี่
เบอร์ออกไป ครับ สามหมื่นหกพันห้าร้อย
อืมสามหมื่นหกพันห้าร้อยลูกตัวเมียนะครับเด้อลูกตัวเมียลูกแรกอืมลูกแรกแม่หัวหล่นละเนาะ
ครับลูกตัวเมียครับ เนี่ยหัวโล้นครับ
อืมเอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สี่หนึ่งสี่
สี่หนึ่งสี่
เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ด
เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ด
ครับ
อืมเอาโทรมาเลยนะครับเด้อสองคม ถูกถูกเลย
สองคู่
ลดเหลืออ่าสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
โมเมนต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วซุมือนี่ถึก
ครับงัว ครับ
นี่แหวงง่วยเลี้ยงนะครับจากง่วยบดีถึกเป็นถึกไหมนี่
ครับครับ ครับครับ
อืมจากง่วยราคา หกเจ็ดหมื่น
ครับ
เหลือสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับเหลือสี่สิบเปอร์เซ็นต์อาจารย์ครับ
<laughs> ห้าสิบกับโมเมน
ห้าสิบบ่แม่นครับ
อืม นั่งหาผู้ซื้อยากอยู่ซ้ำนี่ก็ได้
ส่งฟรี ส่งฟรีพร้อมห้าสิบกิโล
อืมส่งฟรี
เลทอีกห้าโล
อืม ยังหาผู้ซื้อยากอยู่
ครับครับ
อืมเอาขอบคุณหลาย
ก็ได้ขายอยู่แต่มันถือครับอาจารย์ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เออขอบ ขอบคุณหลายครับขอบคุณหลายยายแหวง ห้องผู้ใดแรงบ่ในทางพี่ แม่นี่แม่อยู่บ่ครับยืนเฝ้ากันอยู่นี่ ใส่ลูกเพิ่น อ๋อคือ อืมจาดไม้เนี่ยคืออยู่ไกลแท้ ชึบ กินยาเก่งตัวนี่ กินยาเก่งเพิ่นได้ลูกหนึงแล้วบ่นี่ เพิ่นได้ลูกหนึงแล้วบ่ ไม่คือกินยาเก่งเด้อตัวนี้ โอ้ยกินยาดีเป็นเตเลี้ยงเด้อนี่เนาะแม่ลูกหนึงเนาะเดี๋ยวลูกเพิ่นเด้อนี่กำลังมากำลังมาลูกใหญ่ตัวนั้น แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับนี่ ร้อยเท่าไหร่ ร้อยสามสิบห้าเนาะแข้งขาบ่มีตำหนิเลย เอานี่ลูกเพิ่นบ่นี่ ไปแล้วเด้นี่ อ้อมมากกันนั่นนั่น เพิ่นคือจังไปวนรถอยู่แต่เพิ่นจากเมื่อแล้วบ่นั่น โอ้หญ้ารอนั่นงามกินหญ้าเก่งทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเด้อ นี่เอาลูกลูกตัวเมียเนาะครับเนาะ ลูกตัวเมีย เอาตัวผู้บ่ โอ้ยสายตากับว่าแม่นได้เลี้ยวไกลๆเอานี่ลูกตัวผู้เด้อเป็นลูกแรกเนาะ ลูกตัวผู้ลูกแรกประมาณจักสี่ห้าเดือนนี่บ่ ประมาณนี้เด้อเอา อืมกะสิร้อยเศร้าอยู่บ่ลูกคน ได้อยู่ดอกเนาะ โอ้แต่ว่าสีแดงดีเนาะ ให้ลูกแดงดีเลยเข้มเลย เอาเข้มเลยแม่ลูกแม่ลูกในราคาเท่าไหร่ก็ครับ สามหมื่นสามด้วยแม่ลูกนะครับลูกผู้เอาลูกตัวแรกนะครับลูกประมาณจักห้าหกเดือนแข้งขาบ่มีตำหนิอืมเอา รับประกันเลยการให้ลูกบ่ <laughs> เอารับประกันการให้ลูกเลย สามสาม สามหมื่นสาม สามหมื่นสามส่วน
สามหมื่นสามพัน
สามหมื่นสามพันส่วนส่วนเลยเอาเบอร์โทรครับบัดนี้
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
หกศูนย์ศูนย์
หกศูนย์ศูนย์
ห้าสองหนึ่งหก
ห้าสองหนึ่งหกอืมแม่ลูกด้วยครับเด้อสามหมื่นสามยังต่อได้อยู่
ฮะ
กิน อืมกินยาเจงเนาะ
ไป
อืม อืม
เออเออเออ
อืม อืมเอา
แปดหนึ่ง
อ่าศูนย์แปดหนึ่ง
หกศูนย์ศูนย์
หกศูนย์ศูนย์
ห้าสองหนึ่งหก
ห้าสองหนึ่งหก เอาขอบคุณหลายห้อยออด
นี่สมอง
ห้อยออดเลยเนาะ
ครับผมครับ
จากกุซุ่มเนาะ
ครับผมหมานนี่ที่หัวหน้าทาง
อืมตัวนี้แม่นของผู้ใดยืนผู้เกื้องยืน แม่เดียวของไผยายปัน ยายปัน อันนี้ของไผครับแม่เดียวเดียวนี่ แม่นบ่ยืนอยู่ห่ม บ่แม่น แม่นเสียคน ของยายปานบ่เนี่ย บ่ ใส่ของยายปานอยู่ใส่ แดดฮ้อนหาอยู่ห่มแล้วห้อยเอกว่านี่ ห้อยเอกบ้านนาเรียง อำเภอร่องคำ อืม พ่อใหญ่ปอกพ่อใหญ่แป๊กไปทางใด เอาเดี๋ยวถ่ายยายปานก่อน ของพ่อใหญ่เทพว่าทางกันพี่ ของพ่อใหญ่เทพ พ่อใหญ่เทพ ของห้อยตีบ่นี่ ใหญ่เทพบ่ โอ้ใหญ่เทพ นี่แหละเอาใหญ่เทพ ใหญ่เทพใหญ่เทพ มื้อนี้ขายให้มื้อนี้ ขายแล้ววะ โอ้กำลังยากกันอยู่ อืมเอาใหญ่เทพกำลังยากกำลังยาก อืม ออกทีวีบ่ใหญ่เทพนี่ ใหญ่เทพ
ออกทีวีน้ำเพิ่นว่า ทีวีน้ำเพิ่นบ่
ออกทีวีอยู่บ่นี่ ออกรถ <laughs> ฮะ เท่าใดแล้วครับนี่
ผมอยากได้อยากได้สามหก
เศร้าหกถึกเป็นถึกสีมุมบักตัน ได้ลูกมาจากตัวใหญ่เทพนี่
สองตัว
ลูกสองตัวเอาลูกสองตัวประมาณร้อยสี่สิบเด้อ สองหมื่นหกแข้งขามีตำนี้ของยายเทพเอาสีมุมบักตาลนิ่งๆเลยปลอดภัยหมด รับประกันเลยเอานี่อ่างเงี้ยวๆนี่แหละเอาอ่างทองบือลึงอืมเอา
บ่แม่นหูยาว
สองหมื่นหกสองหมื่นหก อืมบ่มีตำนี้เนาะ ขาวขาวนี่เลยครับบ้านนี่
เป็นตะไคร้แต่ละ
ตัว ตัวนี้ก็แม่นบ่ยายเทพบ่
บ่บ่บ่ไทยดอกซุ้มนั่นบ่ไทยดอกบ่บ่บ่แม่นของบ่มี
เจ้า เมื่อไรบ่
เออเวลาซุ้มนี่บ่ไทย
เดี๋ยวเอาเบอร์โทรให้ผม
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สามเก้าแปด
สามเก้าแปด
แปดหนึ่งสี่เก้า
แปดหนึ่งสี่เก้า แม่นี่เด้อของยายเทพนี่ครับของยายเทพเด้อ แม่นี่แหละเมื่อกี้นี่ นี่ครับเอาเอา สองหมื่นหกเบอร์เมื่อกี้แหละครับของยายเทพเอาพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงเด้อ แม่ลูกสองเอานะครับ
ใช่แน่แล้ว ใครจะได้กินอีกได้ได้อีกแล้ว
ยายปื้อใส่ละบาดนี่
บ่มีครับ
อันนั้นน้องผู้ใดยายปื้อน่ะ
ของเงินพ่อปั่น
พ่อปาน ยายมี่ แม่ยายมี่มาบ่มื้อนี้ โอ้แม่ยายสีมาอยู่บ่มื้อนี้ บ่มาใส่งัวอยู่ไสบ่
ขายขายขายพันหนึ่งอ่ะ
ใส่งัวอยู่ไส
นี่แดงแดงนี่ครับแม่แดง
เนาะ
แม่แดง
ครับสวัสดีครับบ่แม่นห้อยนายสิเอาหรอบ่ <laughs> ของพ่อใหญ่มี่นี่บ่ เอาห้อยนายสิเอาแล้ว เอามาผูกอยู่นี่จังไดนี่ครับว่าจังไดนี่ เศร้าสี่ถึกๆเลยบาทนี่ งัวราคานั่นเหลืออยู่จักสี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ล่ะบาทนี่ถูกเป็นถูก อืมเอานี่เอาเศร้าสี่นะ เพิ่นได้ลูกมาจากตัวเศร้าสี่นี่
ตัวหนึ่งครับ
ลูกตัวหนึ่งเนาะร้อยสี่สิบขึ้นได้เนาะ
ครับผม
เพิ่นสูงได้นี่เนาะ ยกดีได้โค้งสร้างดีเอา
คนจังสูงร้อยเจ็ดสิบ
คนสูงร้อยเจ็ดสิบ <laughs> แต่ว่างัวร้อยสี่สิบ
ร้อยร้อย
ก็บ่ธรรมดาได้ร้อยสี่สิบถือว่าสูงในงัวเนาะ ถือว่าใหญ่ได้ร้อยสี่สิบนี่แข้งขาบ่มีตำหนิดอก แม่ลูกเดียวเนาะแต่ว่าราคานี่ถูกเป็นถูก
ถูกครับว่ามันนำ
สองหมื่นสี่ยังต่อรองได้อีก บ่ นิดนึงป่ะ สองสี่นิดนึงเอาได้ตัวเดียวนี่ป่ะครับบ่
ครับ
อืมเอาเบอร์โทรครับบาทนี่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่เจ็ดหกสี่
สี่เจ็ดหกสี่ แม่ลูกเดียว
ครับผม
สองหมื่นสี่
ครับผม
ห้อยยังก็ผมลืม
ซื้อเหลี่ยมครับ
ห้อยเหลี่ยม
ครับผม
จาก
โพนทอง
โอ้โพนทองนี่แหละเนาะ ห้อยเหลี่ยมนะครับนี่เด้อสองหมื่นสี่เอา เอาไปเลี้ยงครับแม่ลูกเดียว <laughs> รับประกันเลย อันนี้ของผู้ใดเนาะแม่ใจจอยนี่ พูดบ่
ครับผม
คือไปอยู่ไก่เลย
ไปอยู่ไกลผม
ตัวนี้ของไผเลย นี่แม่แม่ใหญ่ของไผนี่
ของผู้ใดบ่เขาเจ้าขายกันหรอ
ไม่ขายกันหรอบ่ อ่า ว่าที่ซื้อตัวใดบาทนี่ เออ กำลังต่อกันอยู่ ยายป่านกำลังต่อกันอยู่ เอาเราไปห้อยนาย ยังมันได้กันต่อเท่าไรยายมี่เอาเท่าไรยายมี่ด้วย <laughs> ยายมี่ไม่ยายสีพาไปขึ้นบักมี่อยู่แถวเสลภูมิ นี่บ่ยายป่าน
บ่นี่นะผม
เอาตัวเดียวนี่บ่ ขายกันแล้วบ่ได้
บ่แล้วว่า
บ่นึกขายบ่
ไม่ซื้อหลักมันหัก
อืมโอ้ ยายมี่ สวนไปสวนมาออกกล้องผม
พี่มีขายแล้วบ่ ฮะ บ่ให้คอยบ่
ต่อกันอยู่ได้นั่น
สองพันหา
เท่าใดยายป่านเท่าใดแม่นี่
สองพัน
ยายป่านเท่าใดครับนี่
ตัวเดียวว่าผมมีตัวเดียวครับ
เออราคาเท่าใด
ไม่มีสองพันเพิ่นก็บ่ให้เพิ่นก็เยอะๆอีก
ราคาเท่าใดล่ะ
นี่บ่
เออ
เปิด
แม่
เก้าครับ
หมื่นเก้าแม่สาวถูกถูกร้อยสามสิบขึ้น แม่สาวหมื่นเก้าถูก
ไว้ผมมีสองพัน
ถูกแข้งขาวิ่งตรงนี้เด้อ
มองเขาจับหมผมซื้อ
เสียวขึ้นยายมีสิขึ้นรถบ่ได้นี่
โอ้พวกนี้ได้มา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายให้ พวกยายมีแม่สีนี่ โอ้
เอามีบ่
หมื่นเก้าด้วยกันเด้อเอามาอยู่น้ำข้นอยู่หลังงัวก็ได้เอานี่บ่มีตำหนิหยังเด้อเอาหมื่นเก้า
มีแต่เหลียง
ของยายป่าน เอามือนี่เด้อแม่สาวประมาณปีกว่าเนาะ เอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ด
หกสองหกหก
หกสองหกหก
คือจะว่าปันซาสองบ่ ปันซาสองเนี่ย
พ่อใหญ่ป่าน
ครับ
อำเภอโพนทองคือเก่าได้ตัวเดียวมื้อนี่ ตัวนี้ของผู้ใดนี่ยังสูงสูงกูโดนี่
เพชรนี่ของผมครับ
อืมอ่ะ เท่าใดล่ะครับ ยายเพ่นจากโพไส้มาฮอดพี่แล้วมื้อนี้
แม่นครับ
ลูกไส้บ่มาบ่
มาครับไปส่งงัวอยู่ครับ
มันไปส่งงัวห้อยเท่าใดล่ะครับนี่โกโดเกเดนี่
เออคุณว่ากินในห้องเช่าซีครับในค่าห้อง
อืม เศร้าสี่
แม่นครับ
ถูกตัว แม่โกโซนี่สูงเด้อนี่ร้อยเท่าใดความสูงเพิ่น
โอ้มันสิบ่ได้ร้อย
สี่สี่ สี่สิบบวกอืมสี่สิบบวกเนาะ
สี่บ่ครับพ่อ ครับครับสี่สิบบวกอยู่หรอก
อืมเพิ่นยกดีเด้อครับโค้งสาวเด้อ ไปใส่หญ้าดีก็สิสมบูรณ์ดีเด้อเนาะอืมเอาแข้งขามีตำนี้เนาะ
แม่นครับแม่น แม่นครับประกันประกัน
อืมประกันเลยประกันบ่มีตำหนิเด้อ
แม่นครับ
ของอันใหญ่เพ่นนี่บ่มีตำหนิสุร้อยสี่สิบหางยาวแข้งขาบ่มีตำหนิประกันให้สองหมื่นสี่
ครับผม
ถูกเลยมื้อเนี่ย
ต่อได้ครับต่อได้ต่อได้
โอ้สองหมื่นสี่ยังต่อได้
แม่นครับ
อืม เป็นตะเลียงนะครับเป็นแม่สาวเด้อแม่สาว เดี๋ยวเด้อ
งามและงามพร้อม
งามพร้อม
ครับ
อืม เจ้าของนี่ใส่สลง
ครับ
ความน่าจะต่างประเทศบ่นี่ เอาสองหมื่นสี่เนาะ
ครับผมครับผม
เอาเบอร์ได้ตัวเดียวบ่
ตัวเดียวครับ
เอาเบอร์โทรครับบัดนี้
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดสองหก
เจ็ดสองหก
เก้าสองหนึ่งศูนย์
เก้าสองหนึ่งศูนย์
ครับ
สองหมื่นสี่อืมเอาโทรมาเลย
ครับบอกโทรมาเลยครับ
เอา ใหญ่เพ่น
ครับผม
จากอำเภอโพไซ
ครับผม
นะครับเมื่อนี้ใส่สลงอืม มาจากต่างประเทศ
ทางประเทศครับ
เอา ขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อ
ตั้งน้ำห้องตั้งน้ำห้องครับ
สองหมื่นสี่โอ้นี่นะ
แม่แม่มาเอาได้แม่นี่
ถูกได้สองหมื่นสี่
เอาไปใส่กันจะแม่เอาไปใส่กันมันถือนี่ ห้องเศร้าสองครับบาน
ไปใส่แล้วพ่อใหญ่มีบาทนี่
ห้องไม่บาน
ใหญ่มี แม่นอยู่โอ้แม่นอยู่เดี๋ยวเอาเปิดเท่าไหร่ครับ ใหญ่มี
เปิดไปเศร้าเจ็ดครับ
เศร้าเจ็ดแม่ลูก ลูกตัวเมียบ่ครับบ่
ลูกตัวผู้
โอ้ลูกตัวผู้ลูกแรกลูกที่สองสองเพิ่น
ลูกตัวสองครับ
โอ้ลูกที่สองตัวผู้เศร้าเจ็ดแม่คือร้อยสามสิบบวกเนาะ เน่าดีเนาะแม่เพิ่นเนาะสองหมื่นเจ็ดเนาะ
ครับผม
ยังต่อได้เนาะยายมีเนาะ
ต่อได้จักหน่อยๆครับ
แข้งขาบ่มีตรงนี้เลย
รับประกันหมดกูเนี่ย
รับประกันเลยสองหมื่นเจ็ด
ผู้ไปเลี้ยงก็รับประกันเนี่ย
สองหมื่นเจ็ดเนี่ยต่อได้จักน้อยนะครับเอา
ต่อจักหน่อยประมาณผม
อืม นี่นะครับลูกคนแรกที่สองเลย
ลูกแรกเป็นลูก ลูกแรกลูกแรก
ลูกแรกเนาะ เอาเป็นตัวเลี้ยงได้ครับงัวเลี้ยงนี่ยังให้ลูกดีเด้อนี่เด้อเอายายมีจับบ่ายๆนี่ละนี่ สองหมื่นเจ็ดถูกเลยมื้อนี่นี่ลูกคนเด้อ
มันบ่อยบัวนี่ไร
อืมลูกลูกผู้ลูกผู้
ลูก
สองหมื่นเจ็ดครับ
นี่ผมนี่บอกเลี้ยง
เบอร์ เบอร์เบอร์โทรจำได้บ่ยายมีบ่นี่
ฮะ
จำเบอร์โทรได้บ่บ่นี่
ศูนย์แปดศูนย์
เออศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งหก
หนึ่งหก
เก้า โอ้หนึ่งหกสี่สี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหม ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งหก
หนึ่งหก
สี่สี่
สี่สี่
เก้าศูนย์สี่
เก้าศูนย์สี่อืม เป็นห่วงแต่เบอร์โทรเนี่ยผมยังจำบ่ได้
ครับครับครับ
<laughs> เอาสองหมื่นเจ็ดเด้อยังต่อรองได้นิดนึง
ครับ
เอาต่อมาหาพ่อใหญ่มี่ ใหญ่มี่จากอำเภอเสรภูมิ
เสรภูมิ
จังหวัดร้อยเอ็ด
ครับผม
อันอยู่ตำบลไหนใหญ่มี่นี่
ตำบลศรีวิไลครับ ศรีวิไล
บ้านนาวีนะบ่
ครับผม บ้านเดียวกันล่ะตำบลเดียวกันครับนาวี
เอามือนั่นมือนั่นบ่เป็นผมไปผมถามในมีบ่มื้อนั้นอยู่ของงัว
นาวี บ่ บ่นะ
อืม
อยู่บ้านนาวีล่ะครับ ซ้ำอยู่นาวีล่ะบ้านติดกัน
ผมไปถ่ายน้ำท่วม
โอ้
แล้วมันสิมีของงัวก่อนที่ลงไปบ้านนาวีได้ไหม แม่นยายมีบ่จัง ต่อไปจะเป็นร้านผู้หญิงขาย ลูกชิ้นหรือขายก๋วยเตี๋ยว
เออซีแมนเขาแวะครับผมจำบ่ได้จำบ่ได้ เหมือน
เอาเฮือนอยู่หั่นบ่
บ่ครับบ่เห็นอยู่บ้านนี่แต่ว่าผมไปธุระ
อยู่ทางลง
ครับครับ นั่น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 
อืม
ก็ไปก็ไป
มันมันเป็นศรีวิไลเนาะ
ครับตำบลศรีวิไล
มันติดต่อกับโพนทองเด้ตำบล
แม่นนี่
โคกงม่วง
เขียดเดียวเขียดกันลำหัวย่างกันกัน
ยังน้ำท่วมอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บกก็แล้วครับบกบกบกแล้ว
ผมไปถ่ายท่วมเลยมื้อนั้น
บกแล้ว
โอ้บกแล้วเนาะ
บกแย่แล้ว
คุยเรื่องน้ำท่วมด้วยครับนี่มี
บกแล้ว
<laughs> ง่วนหน่อยครับมื้อนี้
รับไปได้แล้วล่ะสัญจรใส่กันได้แล้วล่ะ บ้านหนองบุงบ้านโน้นเชียงหวางบ้านมูนี่
อืม ไปได้หมดแล้ว
ได้ปะล่ะ ตรงกลาง
อืมผมไปถ่ายอยู่หั่นแล้วเมื่อเมื่อนั้นผมไปโคเล่อยู่แถวนั้นน่ะ
ที่อยู่มันขวบหากันบ่ได้
ไปเห็นแต่ห้อย ห้อยวุฒ
ครับ
อยู่บ้านโน้นเชียงหวาง
เออสอท่อเนี่ย
เราเป็นสอทออยู่โน้นเชียงหวางผมไปถ่ายน้ำท่วมเราเห็นผมเรายางมาหา
ครับ
โอ้เนาะครับเนาะเอาขอบคุณหลายได้ยายมีเด้อ
ครับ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 สวัสดีครับ
มีสีไปขายบักมีคือเก่า
ครับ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 
<laughs> อยู่ตลาดเสรภูมิ เอาขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมนี่คือตลาด นัดโคกระบืออำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นะครับสิมีทุกเสาร์วันพุธด้วยครับเด้อเอาพี่น้องอยากเบิ่งงัวหรือเอางัวมาเข้าตลาดกะ อยู่ถนนบายพาสนะครับ เอาแยกไฟแดงเสลภูมิไปทางหนองพอกเป็นบายพาสนะครับพี่น้องขี่มากะเสียงรถจอดได้หลายนะครับอืมเอาขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะครับเด้อที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ